สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้พี่โอจะมาสาธิตนะคะ วิธีการเซาะร่องกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ ตอนนี้ช่างกำลังใส่ใบนะคะ วันนี้เราจะเซาะขนาด 5 มิลนะคะ 3 เส้นนะคะ วิธีการก็ ใส่ใบเสร็จเราก็ เดินเครื่องได้เลยนะคะ วันนี้เราจะเดินร่องประมาณ 3 ร่องนะคะ 3 เส้นนะคะ เป็นจมูกบันไดนะคะ ท่านใดที่อยากจะนำกระเบื้องมาเซาะร่องก็แวะมาได้นะคะ โชว์รูมพี่โออยู่ที่นิมิตใหม่ 62 นะคะ หรือท่านใดที่อยากจะนำกระเบื้องมาเปียบัวหรือตัดนะคะ พี่โอมีเครื่องหลายขนาดนะคะ ก็จะเป็นเครื่องตัดเลเซอร์นะคะ เป็น สามารถตัดเม็ดกว่าได้นะคะ หรือจะแวะมาซื้อพวกอุปกรณ์ได้หมดเลยนะคะ เราก็ยินดีที่จะ แนะนำให้ถ้าท่านใดอยากจะซื้อเครื่องไปลงเองก็ได้นะคะ เราก็สอนให้หมดเลยนะคะ วิธีการใช้ใบ วิธีการเทคนิคการใช้เครื่อง วิธีการผ่า 45 นะคะ เราก็จะสอนให้จนลูกค้าที่ซื้อเครื่องไปนะคะ ก็สามารถรับงานได้นะคะ ต่อยอดธุรกิจได้นะคะ เราก็ไม่ปิดบังนะคะ เราก็จะสอนให้หมดเลยนะคะ หรือท่านใดอยากจะแวะมาดูวิธีการตัดก็ได้นะคะ เราก็จะมีจำหน่ายหลายๆชนิดเลยนะคะ เกี่ยวกับหินอ่อน หินแกรนิต กระเบื้องคอนกรีตนะคะ สามารถ สอบถามได้ เราจะมีเครื่องมือทุกชนิดเลยนะคะ ให้ลูกค้าแวะมาได้ หรือท่านใดที่อยากจะใช้หิน เราก็จะมีนะคะ หินทุกชนิดเลยนะคะ บริษัทพี่โอก็เปิดมาประมาณ 20 ปีแล้วนะคะ สามารถโทรสอบถามได้นะคะ เป็นเบอร์ออฟฟิศก็ได้นะคะ 02 นะคะ 9